ครับ สวัสดีครับ DechaProperty ยังอยู่ที่อำนาจเจริญครับ ยังอยู่ที่อำนาจเจริญอยู่ แต่จะมาดูตรงนี้ครับ ที่โฉนดนส4จ นะครับนส4จโฉนดที่ดินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ที่สวยๆกลางเมือง อำนาจเจริญ เป็นสวนป่า สวนป่าธรรมชาติ ซึ่ง ปลูกไว้นานแล้วนะครับ กลางตัวเมืองอำนาจเจริญ ห่างจากมหาลัยมหิดล 1.5 กิโล ห่างจากเทศบาลตำบล บุ่งนะครับอำเภอเมือง 1.5 กิโล ห่างจากที่ว่าการอำเภอ 2 กิโลเมตร ติดกับ อ่างเก็บน้ำห้วยโพ สถานที่กำลังพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เห็นหรือยังครับว่าป่าในกลางเมืองมีจริงนะครับ ป่ากลางเมืองมีจริง แค่ต้นไม้ที่อยู่ในนี้ ก็ มีมูลค่ามากกว่าแล้วครับ นะครับ ลองดู ที่ตรงนี้ เชิญเลยครับ ที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้มีขนาด 5 ไร่กับ 1 งาน นะครับ 5 ไร่กับ 1 งาน ด้านหน้าติดถนน เมื่อกี้ความยาวหน้าที่เท่าไหร่นะครับ ความยาวจากตรงนู้นมาตรงนี้เท่าไหร่นะครับ วัดกัน
นนนะ
ร้อยเท่าไหร่ครับ บอกมาเลยบอกมาเลย
ร้อย
กี่เท่าไหร่นะ
อ่ะ69ครับ
69 เมตร อ๋อหน้ากว้างของถนนจากหลักหมุดที่เป็นเสาปูนปักไว้นะครับ ติดถนน 69 เมตร นะครับตีเป็น 70 เมตรแล้วกันนะครับ หน้ากว้าง 70 เมตร ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังก็ติดถนน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นพื้นที่ของ เทศบาลตำบลบุ่งนะครับ แมงเยอะนิดนึงต้องขออภัยด้วยครับ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ที่แปลงนี้เป็นที่โฉนดนะครับนส4จนะครับ เลขที่ 3294 นะครับผม พื้นที่ 5 ไร่ 1 งาน เป็นพื้นที่ป่า เป็นพื้นที่ที่อนุรักษ์ปลูกป่าไว้นะครับ จะทำเป็นสวนป่า แต่ตอนนี้ผมต้องการขายที่ ไร่ละ 400,000 บาท ไม่ผิดครับ ไร่ละ 400,000 บาท ขายถูกมาก ต้องเรียนอย่างนี้นะครับกับ FC ทุกคนที่ติดตามนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าขายถูกมาก 5 ไร่ 1 งาน ไร่ละ 400,000 บาท ถ้าสนใจติดต่อมาที่ DechaProperty 097-171-9595 ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลย มาพูดคุยกัน มาหาช่องทางออกที่ตรงกัน หาราคาที่เหมาะกันที่ตรงกันที่สุดนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ยังไงก็ฝากช่องYouTube ของผมด้วยนะครับ DechaProperty ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ จะได้เจอคลิปใหม่ๆอยู่เสมอ จะได้เจอพื้นที่สวยๆทั่วประเทศไทยนำมาให้ FC ดูเพื่อเป็นการพิจารณาตัดสินใจร่วมกันอีกทีหนึ่ง ย้ำก่อนจะจากกันที่เมืองอุบล ไม่ใช่ที่เมืองอำนาจเจริญวันนี้นะครับ ฝากพื้นที่ตรงนี้ด้วยครับ สวนป่าติดกับแหล่งท่องเที่ยว อ่างห้วยโพนะครับ 5 ไร่ 1 งาน พร้อมดำเนินการยื่นกู้ธนาคารให้ฟรี ขายไร่ละ 400,000 บาท วันนี้ขอบคุณมาก นะครับที่ติดตาม ยังไงก็ขอขอบคุณที่ รับชมและก็ติดตามกันมาเสมอมา ขอบคุณมากครับ ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ